สวัสดีครับผม 1166 Channel ครับผม ตอนนี้ผมอยู่หน้าโรงเรียนยะหริ่งนะครับผม วันนี้ผมจะพาเพื่อนๆมาชมกิจกรรมของโรงเรียนนะครับ ซึ่งเขาได้จัดขึ้นนะครับ ซึ่งมีกิจกรรมที่ชื่อว่าสานสัมพันธ์ระหว่างโรงเรียน กับชุมชนนะครับ ผมเองนะครับก็เป็นศิษย์เก่าโรงเรียนยะหริ่งนะครับ ก็ถือโอกาส พาเพื่อนๆมาเยี่ยมชมโรงเรียนยะหริ่งนะครับ เผื่อว่าคนที่ จบไปนานๆแล้วเนี่ย แล้วก็คิดถึงบรรยากาศโรงเรียนยะหริ่งเนี่ย ก็วันนี้ผมจะพาเพื่อนๆไปชมบรรยากาศกันนะครับผม
심장은 paradise. You're beautiful girl, can't you see? 다들 너를 질투해. 걱정 마, girl, can't you see? 내 눈엔 늘 완벽해. Won't you call me when you get this? Yeah. 못 나도 내겐 이뻐. Yeah.
ครับผมตอนนี้นะครับผมก็อยู่กันภายในโรงเรียนยะหริ่งแล้วนะครับผมสถานที่ข้างหลังนะครับเป็นสถานที่จัดกิจกรรมนะครับวันนี้นะครับผมมีอาหารพื้นบ้านหลากหลายชนิดเลยนะครับเดี๋ยวเราไปชมกันนะครับว่าแต่ละฐานนะครับจะมีความพิเศษแล้วก็ขนมเนี่ยจะมีความน่ากินน่ารับประทานมากน้อยแค่ไหนนะครับผมเราไปดูกันพร้อมๆกันเลยครับผม
내겐 이뻐.
สวัสดีครับผู้อำนวยการโรงเรียนยะหริ่งครับวันนี้โรงเรียนยะหริ่งจัดกิจกรรมชุมชนสัมพันธ์ครับ โดยที่เนื้อหาของกิจกรรมในวันนี้นี่โรงเรียนมองไปที่ภูมิปัญญาท้องถิ่น ซึ่งที่ตำบลยามูนี่เรามีความโดดเด่นในเรื่องของอาหารพื้นบ้านนะครับ โรงเรียนจึงเชิญผู้ที่มีความรู้และก็สามารถทำอาหารพื้นบ้านเหล่านี้นี่มาจัดการเรียนรู้ที่โรงเรียนให้เป็นฐานการเรียนรู้ เพื่อให้นักเรียนได้เข้ามาร่วมศึกษาโดยที่นำผู้ปกครองมาร่วมด้วยนะครับ เพื่อที่จะให้ทั้งนักเรียนและผู้ปกครองเนี่ยได้มีโอกาสเรียนรู้ร่วมกันสืบสานสิ่งที่ดีงามของตำบลยามู
너가 어떤 표정에도 절대 평가하지 않아. 거울 안에 너.
ครับผมนะครับในกิจกรรมวันนี้นะครับก็จะประกอบไปด้วยฐานต่างๆนะครับ ซึ่งมีอยู่ 6ฐานด้วยกันนะครับฐานแรกของเราวันนี้นะครับก็คือฐานขนมปลาแปกัวนะครับ
อะไรนี่ ปาเปกัว
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ครับผมฐานที่1ปลาแปกัวนะครับ
ปาแปกัวค่ะปาแปกัวนี้นะคะมันเป็นอาหารพื้นบ้านนะคะที่ในท้องถิ่นของเราแทบจะหายากเพราะว่ามีคนสืบสานน้อยนะคะ ในวันนี้เราก็เลยเชิญภูมิปัญญามานะคะเชิญมา สาธิตการทำเชิญมาให้นักเรียนเนี่ยได้เข้ามาเรียนรู้ถามว่าอยู่ในหลักสูตรไหมอยู่ในหลักสูตรนะคะเป็นการบูรณาการทุกกลุ่มสาระนะคะเพื่อให้นักเรียนมา เกิดนะคะเกิดอุปนิสัยพอเพียงจากการเรียนรู้วันนี้นะคะ กิจกรรมหลักๆแล้วเนี่ยนะคะ เราต้องการสืบสานภูมิปัญญาค่ะในครั้งนี้ค่ะ หลักๆแล้วก็คือจะมีแป้งนะคะ แป้งผสมกับน้ำตาลใช่ไหมคะแป้งที่ใช้คือแป้ง ข้าวเจ้าแล้วก็เอาไปนึ่งอะค่ะ
อ๋อครับผมโอเคครับ
ถ้านึ่งอย่างเดียวนี่จะไม่อร่อยนะคะ
ครับต้อง
ที่ชูรสก็คือต้องทานกับ น้ำเชื่อมน้ำกะทิเนาะ
น้ำ
น้ำ
까지 않아. 거울 안에 너보다 거울 밖의 사람 내가
ครับผมที่เห็นอยู่นะครับก็คือปาเปกัวนะครับตอนนี้ โรงเรียนเขาได้เตรียมให้เราแล้วนะครับเดี๋ยวเรามาชิมกันนะครับว่ารสชาติของปาเปกัวจะเป็นอย่างไรนะครับผม บิสมิลลาฮิรเราะห์มานิรเราะฮีม มันจะมีกลิ่นคล้ายๆกลิ่นกุ้งแห้งไหม กุ้งสดมีกุ้ง ไอ้กุ้งตัวนี้มันอยู่ใน
ในน้ำ
น้ำเชื่อม ในน้ำกะทิ
หยอกน้ำกะทิมันจะมีกะทิและก็พริกไทย
อ๋อมันจะคล้ายๆแกง คล้ายๆแกงบเอาไงวะ สายอยู่ ใช่ไหมมันจะคล้ายๆแกงสายอยู่ อร่อยครับอร่อยอร่อย เราไปชิม เดี๋ยวเราไปชมสถานีต่อไปกันต่อ ตอนนี้เราอยู่กันที่สถานีที่ 2 นะครับ สถานีที่ 2 มีชื่อว่าขนมกามาซารีนะครับแหม ชื่อแต่ละชื่อผมไม่เคยได้ยินกันเลยนะครับเดี๋ยวเราไปชมกันนะครับว่าความสวยงามนะครับแล้วก็ความอร่อยของกามาซารีเนี่ยจะเป็นยังไงนะครับนี่ตอนนี้น้องๆอยู่กันเต็มเลย ไปก้มครับคุณครูครับ
ค่ะ อะลัยกุมสลามค่ะ
ขนมกามาซารีครับเป็นยังไงบ้างครับขนมกามาซารีชื่อมันแปลกๆ
ค่ะ กามาซารีนี้เขาถือว่าเป็นขนมพื้นเมืองนะคะของ ยะหริ่งเราเลยเห็นว่าได้ข่าวว่าแบบเป็นอาหารของชาววังด้วยนะคะแล้วก็
อ่านสว่างด้วย
วิทยากรของเราวันก็คือจะเป็นในส่วนของนำส่วนผสมต่างๆ ไปเรียนรู้มานะคะแล้วก็ทำเป็นขนมจริงๆแล้วส่วนผสมก็จะมีถั่วเขียวแล้วก็ไปปั่นนะคะไปปั่นให้ละเอียดนะคะแล้วก็ผสมด้วยไข่ไก่นะแล้วก็ไข่เป็ดนะคะตรงนี้แล้วก็มาทำ
ครับ
ส่วนผสมทั้งหมดนะคะมาผสมกันในอ่างแล้วก็เก็บไว้แล้วก็นำไปนึ่งนะคะตรงนี้ค่ะ นำไปนึ่งไว้ตรงนี้เสร็จแล้วจะเป็นตัวขนมแบบนี้ค่ะถ้าเราชิมกันดีๆก็จะได้กลิ่นอายของถั่วเขียว
อ๋อ
ที่คั่วค่ะ
ครับผม อันนี้คือขนมกามาซารีนะครับผมมา มันจะคล้ายๆขนมชั้นใช่ไหมฮะ แต่ว่ามันจะแข็งๆกว่าหน่อยนึง แต่ว่ากลิ่นถั่วเขียวออกเลย กลิ่นถั่วเขียวออกเลยอร่อยครับ กามาซารีนะครับเดี๋ยวไปชมกันต่อนะครับสถานีที่3นะครับ
Yo.
สถานีที่3นะครับเราอยู่กับขนมปอลีนะครับขนมปอลีเป็นยังไงนะครับไปดูกัน
อันนี้เป็นฐานของขนมปอลีนะคะจะทำเนี่ยมันก็ ไม่ยากไม่ง่ายนะคะ แต่ส่วนที่มันหายากที่สุดของปอลีถ้าจะกินเนี่ยก็คือนะคะพวกน้ำตาลเหลวนะคะ ก็คือน้ำตาลโตนดเหลวนะคะ มันจะมีเป็นในช่วงฤดูของมันนะคะ ในช่วงฤดูที่ถ้าฝนตกมันก็จะไม่มีน้ำตาล บางครั้งมันก็หากินยากนิดนึงนะคะ การทำเนี่ยมันก็ไม่ยากเด็กๆก็ทำได้นะคะ ส่วนผสมที่เราใช้เนี่ยก็ไม่ได้เยอะมากมาย มีแป้งกับ น้ำนะคะ หรือที่เป็น น้ำที่ได้มาจากธรรมชาตินะคะ ได้มาจากดอกไม้ ได้มาจากผักที่มันเป็นสีต่างๆนะ เปลี่ยนจากแป้งสีขาวให้มันเป็นสีอย่างนี้ค่ะนะ เด็กๆก็ทำได้นะคะ เอามาผสมแล้วก็คลุกเคล้าแล้วก็นวดนะคะ นวดให้มันเป็นอย่างนี้ นะ มานวดนะคะให้มันเป็นอย่างนี้ค่ะนะคะ เสร็จแล้วนะคะ เสร็จแล้วเราก็แค่นำมันไปนึ่งนะคะ นึ่งแป้งให้มันสุก นึ่งแป้งให้มันสุกเสร็จเรียบร้อยนะคะ เราก็จะมา ทานกับ มะพร้าวนะคะ มะพร้าวมีน้ำตาลเหลว น้ำตาลโตนดเหลวนะคะ แล้วก็งานะคะ เอามาคลุกเคล้านะคะ แล้วก็ทานได้เลยนะคะ
Monani, monani, yeah, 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 yeah. Monani, monani, yeah.
นี่ที่4นะครับสถานีที่4นะครับมีชื่อว่าขนมบูงอนะครับ
วิธีการทำนะคะก็เราจะใช้อันนี้ก็จะเป็นแป้ง
ไม่ต้องยกไม่ต้องยกไม่ต้องยก
ข้าวเหนียวนะแล้วก็จะใส่ แป้งข้าวเหนียวมันแล้วก็เราจะใส่ไข่แล้วก็ที่สำคัญก็คือเราจะมีแป้งมันสำปะหลังใส่ ในขนมเพราะว่ามันจะทำให้แป้งเนี่ยมีรสชาติที่นุ่มไม่แข็งกระด้างแล้วก็ ถ้าสมมติเราใส่มันสำปะหลังเนี่ย ตัวเนื้อแป้งเนี่ยมันจะคงทนก็คือแป้งอ่ะ 2-3 วันก็คือจะนิ่มตลอดเลยจะไม่แข็งเวลากินเนี่ยเราก็จะกินกับน้ำตาลเหลว
ที่เห็นอยู่นะครับก็เป็นขนมบูงอนะครับที่ทอดเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับก็จะเห็นได้ว่านะครับมีงาเรียบร้อยนะครับเขาโรยงานะครับวิธีทานนะครับก็ จิ้มเข้าไปนะครับแล้วก็เอาไปผสมกับ น้ำตาล นะครับน้ำตาลนะครับ แล้ว ทีนี้ก็ หอม
도도한 두 눈에 매력적인
ที่เห็นอยู่นะครับได้รับความนิยมอย่างหลากหลายนะครับนั่นก็คือสถานีที่ 5 คือสถานีของซามาโรเดงนะครับนี่จะเห็นได้ว่านะครับน้องๆให้ความสนใจนะครับ มันน่าอร่อยแหละมันต้องอร่อยแหละนะครับเดี๋ยวเราไปดูกันนะครับว่าความน่าอร่อยนะครับเขามีส่วนผสมอะไรบ้างนะครับที่ในการทำซามาโรเดงนะครับผม
นี้นะคะเราจะมาดูในเรื่องของการทำ ซามาโรเดงนะคะซึ่ง อาหารประเภทนี้จะมีอยู่ใน3จังหวัดชายแดนภาคใต้หากินยากนะคะส่วนใหญ่เขาจะขายในช่วงเดือนรอมฎอนวัตถุดิบหลักของการทำซามาโรเดงก็คือถั่วเขียวแล้วก็แป้งนะคะ เอามานวดเอามาปนกันแล้วก็ทอดและส่วนสำคัญที่จะอร่อยหรือว่าไม่อร่อยนั้นก็คืออยู่ที่น้ำจิ้มนะคะซึ่งน้ำจิ้มนี้ก็จะมีพวกซอสมะเขือเทศน้ำส้มน้ำปลา น้ำตาลทราย นะคะ น้ำตาลเหลวผสมกัน แล้วก็ พวกพริกขี้หนูแห้งหอมแดงนะคะเอามาโขลกรวมกันก็มาทำเป็นน้ำจิ้มนะคะก็เป็นอาหารที่ แถวบ้านเราหากินได้ยากสังเกตดูจากเด็กนักเรียนนะคะยุคนี้จะไม่รู้จักนะคะว่า ซามาโรเดงแบบไหนนะคะ
Yeah. 네가 한숨을 쉬고 있는 모습 보면 절대
มันจะคล้ายๆรอเยอะนะครับ แต่ว่า รสชาติเขาเรียกว่าผิวสัมผัสมันอ่ะมันจะเหมือนแบบ เราเคี้ยวถั่วเขียวนะ มันจะไม่ได้แป้งจ๋านะครับก็อร่อยครับถือว่าเป็นขนมที่ ทานเล่นได้นะครับแล้วก็บวกกับ หากินยากนะครับก็ สำหรับคนที่ยังไม่เคยลองนะครับก็ลองมาชิมดูนะครับที่ ยะหริ่งนะครับ
Get this, yeah. 못나도 내겐 이뻐.
ก็อยู่กันที่สถานีสุดท้ายนะครับนั่นก็คือขนมบลือบะนะครับบลือบะจะเป็นยังไงนะครับผมก็ไม่เคยได้ยินนะครับแล้วก็ไม่เคยกินด้วยนะครับเดี๋ยวเราไปกินพร้อมๆกันเลยนะครับ
ก็เข้ามาอีกฐานหนึ่งนะคะขนมบลือบะนะคะซึ่งส่วนผสมหลักวัตถุดิบหลักก็คือ มันเทศนะคะแล้วก็ มีส่วนผสมที่ทำให้หวานก็คือน้ำตาลโตนดซึ่งมีอยู่ในท้องถิ่นบ้านเรานะคะ ผสมกับน้ำตาลทรายแล้วก็แป้งข้าวเจ้า ถ้าเปรียบเทียบขนมบลือบะนี้ถ้าเป็นอาหารทางภาคกลางก็คือขนมกล้วยนะคะแต่ขนมกล้วยนี่เขาจะทานแล้วก็จิ้มกับมะพร้าวแต่สำหรับลือบะนี่ก็คือ นึ่งเสร็จก็ไม่มีมะพร้าวจิ้มก็เป็นอาหารพื้นบ้านพื้นเมืองของเรานะคะหาทานยากเหมือนกัน
너가 어떤 표정에도 절대 평가하지 않아. 거울 안에 너보다 거울 밖에 사람.
กินเข้าไปทั้งกระทงเนี่ยมี ปากพองแน่ๆครับผม กลิ่นมัน นะครับเคี้ยวออกมาแบบ กรุบกรับเลยนะครับแล้วก็หวานๆจากน้ำตาลโตนด ไม่ต้องเอาไปคลุกกับอะไรเลยนะครับเพราะว่ามันจบอยู่ที่การนึ่ง นะครับผม ขนมมุบะไม่เคยกินครั้งแรกของผมนะครับก็คิดว่า ต่อไปต้องไปกินแน่นอนนะครับต้องไปหากินต่อไปแน่นอน
โรงเรียนขอบคุณผู้ปกครองและก็ผู้มีส่วนเกี่ยวข้องทุกคนนะครับที่มาร่วม ให้ความรู้และก็ให้เด็กๆได้มีโอกาสแลกเปลี่ยนเรียนรู้ แล้วก็วันนี้นะครับเราได้รับความร่วมมือร่วมใจจากผู้ปกครองเป็นอย่างดีในกิจกรรมนี้ขอบคุณทุกๆคนทุกท่านสวัสดีครับ
ครับผมเป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับการที่ผมพาเพื่อนๆมาชมกิจกรรมของโรงเรียนยะหริ่งในวันนี้นะครับผมซึ่งผมเองนะครับก็เป็นศิษย์เก่าของโรงเรียนยะหริ่งแห่งนี้นั่นเองนะครับผมวันนี้ก็ถือซะว่าเป็นการนำพาบรรยากาศเก่าๆนะครับแล้วก็มาเจอคุณครูนะครับแล้วก็รวมถึงน้องๆนะครับที่อยู่กันตรงหน้านี้หมดเลยนะครับเอาเป็นว่านะครับคลิปต่อไปนะครับผมจะพาเพื่อนๆไปเที่ยวที่ไหนนะครับแล้วก็จะไปเที่ยวอย่างไรนะครับก็ฝากติดตามกันด้วยนะครับผม1166 Channel ครับผมสำหรับวันนี้นะครับขออนุญาตขอตัวก่อนบ๊ายบายครับผมสวัสดีครับ